คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับ TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผมที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะที่ทำอ่าเรตติ้งนะครับผมละครบู๊ในอดีตนะครับแล้วได้พูดถึงนะครับเชียร์ ฑิฆัมพรนะครับเป็นข่าวของเชียร์ ฑิฆัมพรนะที่พูดถึงนักสู้พันข้าวเหนียวภาคสองแล้วก็คมแฝกสามนะครับจริงๆแล้วข่าวนี้นะครับผมเป็นข่าวเก่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วนะครับหลังจากที่เรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นละครบู๊ที่กระแสดีมากๆนะครับอย่างนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีเรตติ้งที่ดีนะครับแล้วก็กระแสเนี่ยดีนะครับเป็นละครบู๊แบบแนวใหม่นะครับแล้วก็เรื่องคมแฝกทุกคาดนะครับจนมีข่าวว่าจะทำภาคสามนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอ่านข่าวนี้ให้ฟังนะครับผมว่าเป็นยังไงนะแต่จริงๆแล้วข่าวมันนานมามากแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นคำพูดนะครับผมจากปากของเชียร์ ฑิฆัมพรนะถึงเรื่องคมแฝกภาคต่อนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยได้ยินหรอกเพราะว่าส่วนมากที่เราจะได้ยินข่าวกันก็คือแบบอ่าตัวผู้กำกับนะครับผมตัวทางผู้ประพันธ์เรื่องคมแฝกเนี่ยแล้วก็ทางพี่ป๋อเนี่ยก็คือหมดสัญญาไปสาเหตุที่ไม่ได้ทำคมแฝกภาคสามนั่นคือสิ่งที่เรารู้นั่นเองนะครับแต่ส่วนของพี่เชียร์เนี่ยเราก็ยังไม่เคยได้ยินจากปากเขานะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่เชียร์ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกในข่าวนี้ก็จะแค่เอามาอ่านให้ทุกคนฟังเฉยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่านะครับผมเครดิตจากเว็บสนุก ดอท คอม นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าเชียร์แช่มชื่นนักสู้พันข้าวเหนียวภาคสองจากคมแฝกรุกฆาตฟีเวอร์จนมาถึงละครบู๊เรื่องล่าสุดนักสู้พันข้าวเหนียวก็ทำได้ดีไม่น้อยหน้าละครบู๊เรื่องไหนๆที่ทำให้ผู้กำกับละครเลือดอีสานธงชัยประสงค์สันติได้ยิ้มแก้มปริรวมไปถึงอีกหนึ่งนักแสดงขวัญใจน้องๆหนูๆในบทแสงระวีที่แสดงโดยเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้แช่มชื่นเพราะแว่วๆมาแล้วจะมีนักสู้พันข้าวเหนียวภาคสองในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้ขอบคุณมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่เชียร์ชื่นใจมากๆของปีนี้เลยค่ะเพราะแบบว่าเหมือนเรารู้สึกไปกับทีมงานด้วยเขามีความตั้งใจในการทำงานมากๆแต่ก็มีแอบกดดันอยู่เยอะเหมือนกันเพราะค่ายพอดีคำเขาไม่เคยทำละครบู๊มาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยความที่เราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องก็แอบลุ้นไปด้วยพอ feedback ที่ออกมาดีเกินที่เราคาดไว้ก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆจากสิบห้าตอนเป็นยี่สิบสี่ตอนเยอะเหมือนกันซึ่งทางช่องอยากให้ on air เยอะกว่านี้แต่มันมีความจำกัดอยู่คงทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็เลยจะมีภาคสองออกมาแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ค่ะแต่จะเป็นปีนี้แน่ๆดูเชียร์จะถูกโฉลกกับละครบู๊รู้สึกมาตั้งแต่เล่นเรื่องคมแฝกแล้วค่ะแล้วก็ดีใจที่คมแฝกก็มีภาคต่ออย่างรุกฆาตอย่างเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวอาจจะแตกต่างหน่อยเชียร์ไม่ได้เล่นบู๊แต่ก็อยากเล่นมากๆค่ะก็กะว่า จะบอกให้พี่ๆทีมงานเสริมบทบูให้เชียร์บ้างเถอะอยากมันบ้างแต่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะว่าจะให้แสงระวีบูได้ไหมแล้วก็หัวเราะส่วนคมแฝกภาคสามก็ยังมีคนถามเชียร์ตลอดไม่มีแล้วหรอแบบว่าเขาไม่ลืมอะมันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจสำหรับนักแสดงเหมือนกันที่มีคนถามถึงแต่คงแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจดีกว่าค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นข่าวของพี่เชียร์ ฑิฆัมพรนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับที่ข่าวเนี่ยออกมาเมื่อต้นปีนะครับพี่เชียร์เนี่ยก็บอกว่าละครเนี่ยมันดีมากนะครับทางช่องเนี่ยเพิ่มจากสิบห้าตอนเนี่ยเป็นยี่สิบสี่ตอนเลยนะซึ่งโอ้โหยี่สิบสี่ตอนนี่มันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยมันมันไม่ถึงละสมัยนี้แค่แบบสิบกว่า อี พี ละครก็จบไปแล้วนะครับผมทำสั้นมากๆนะสมัยนี้นะครับแต่คือสมัยก่อนเนี่ยทำยี่สิบกว่าตอนเหมือนพวกแบบเรื่องอังกงอังกอร์ในเวอร์ชันภาคแรกอะนะมันเยอะมากก็ประมาณยี่สิบกว่าตอนนี่แหละคือเล่นแบบเป็นเดือนสองเดือนกันเลยนะครับแล้วทางช่องเนี่ยก็คือแบบเขาให้แค่ยี่สิบสี่ตอนแต่ว่าอยากให้เพิ่มมากกว่านี้แต่มันมีความจำกัดอยู่ก็เลยบอกว่าภาคสองเนี่ยมาแน่ๆนะครับเชียร์ก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากให้มีบทบู๊มากขึ้นหน่อยเพราะว่าในเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยแสงระวีเนี่ยแทบจะไม่ได้บู๊เลยส่วนมากก็แค่แบบไปทำข่าวถูกจับอะไรประมาณนี้นะครับตอนหลังเนี่ยถึงจะมาได้ยิงจับปืนนิดหน่อยนะครับผมส่วนเรื่องคมแฝกภาคสามนะครับเชียร์พี่เชียร์เนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้มันมีต่อเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ตัดสินใจนะครับอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวกันก่อนละกันตอนนั้นเนี่ยที่พี่เชียร์บอกว่ามันจะมีนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็เงียบหายกลิบนะครับผมเข้ากลีบเมฆไปนะครับและก็ไม่มีกระแสว่าจะได้ทำอีกเลยนะนักสู้พันข้าวเหนียวก็ไม่รู้เหมือนกันที่สาเหตุที่แท้จริงนะว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าไปทำละครเรื่องอื่นนะครับเพราะว่าหลังจากนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับผมละครที่เอามาทำอ่ะของค่ายพอดีคำที่เป็นละครบู๊ก็จะประกอบไปด้วยแบบอ่าเรื่องขุนเดชนะครับผมเรื่องหยกเลือดมังกรนะครับแล้วก็ตามมาด้วยลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับซึ่งความคล้ายคลึงของละครบู๊แนวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันตรงที่หมัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมัดสายฟ้าหมัดเขวี้ยงควายหรือหมัดอะไรเนี่ยหมัดสั่งตายอะไรเนี่ยคือมันจะเป็นท่าเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยพระเอกก็จะใส่ผ้าปิดหน้านะครับผมเป็นหน้ากากนะก็เหมือนคล้ายๆลูกผู้ชายพันธุ์ดีเลยเขาอาจจะไม่ทำเป็นแบบนักสู้พันข้าวเหนียวแล้วแต่มาทำลูกผู้ชายพันธุ์ดีแทนเลยพอมาทำลูกผู้ชายพันธุ์ดีก็เลยมีถึงสามภาคด้วยกันนะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำนักสู้พันข้าวเหนียวเลยมาทำละครแนวแนวนี้แหละเหมือนเดิมคือเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีไปแทนนะครับส่วนเรื่องคมแฝกนะครับผมน่าจะเป็นช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่พี่ป๋อเนี่ยหมดสัญญานะครับผมทางผู้ประพันธ์เนี่ยก็น่าจะหมดสัญญาไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับพี่พี่เชียร์ก็เลยบอกว่าอ่ะก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ว่าจะทำไหมนะครับหลังจากทางพี่ป๋อเนี่ยหมดสัญญาและคมแฝกภาคสามเนี่ยไม่ได้ทำจริงจังหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นว่าละครของค่ายนี้นะครับผมเขาก็ปล่อยเรื่องลุยมาแทนนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเรื่องลุยเนี่ยเป็นคมแฝกภาคสามหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันคนละเรื่องกันไปเลยซึ่งทำให้แสดงเห็นได้ชัดว่าคมแฝกสามมันจะไม่มีนะครับผมในตอนนั้นนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาจะยังมาสร้างไหมก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ป๋อก็เคยมาถ่ายรูปเล่นกับพี่โออนุชิตแล้วก็บอกว่าคมแฝกสามมาแน่ๆนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะครับผมกับโพสต์นั้นแต่ก็เงียบหายไปเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นการโพสต์เล่นกันไป อ่าวันนี้ก็แค่มาพูดคุยนะครับผมถึงเรื่องนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับผมว่ามันเคยจะถูกสร้างเป็นภาคสองนะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะครับผมก็น่าเสียดายเหมือนกันนะถ้ามันมีเนี่ยมันก็จะดีมากแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันนานเกินไปแล้วจนนักแสดงเนี่ยหมดอ่าหมดสัญญากันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นิววงศกรเชียร์ ฑิฆัมพรนางเอกของเรานะครับก็คือหมดสัญญากันไปจนแบบมันจะมีไม่ได้แหละแล้วอ่าเว้นแต่ว่ามันจะมาสร้างเป็นรีเมคนะครับผมคือหลายๆคนในเรื่องนั้นก็หมดสัญญาไปแล้วว่าจะเป็นตัวน้องสาวของบักเสือนะครับผมน้องสาวของบักเสือก็คือใครเล่นล่ะอ่าใบเฟิร์นพิชนกนะครับตอนนี้ก็ไปเป็นนางเอกอยู่ช่องวันแล้วนะครับผมช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า คือไปเป็นอิสระไปแล้วนะครับหลายคนเนี่ยหมดหมดสัญญาไปแล้วเพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะครับส่วนเรื่องคมแฝกสามก็เหมือนกันนะนักแสดงของทางช่องเจ็ดเนี่ยก็คือหมดสัญญากันไปจนจะหมดและจนจะไม่เหลือใครแล้วนะครับผมคือนักแสดงหลักเนี่ยหมดสัญญาไปแทบจะหมดทุกคนแล้วนะครับน่าจะเหลือแบบพี่เคลลี่อยู่ช่องเจ็ดอยู่ตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระกันหมดแล้วนะอ่ะโอเคเราก็รอลุ้นนะครับผมละครบู๊ณปัจจุบันด้วยกันนะครับผมที่กำลังจะ on air ให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะละครบู๊ในอนาคตนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มาพูดเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมรับฟังเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป